พี่น้องคะปูอยู่นี่หลายมากๆค่ะพี่น้อง อันที่นี่เป็นปูลักษณะเดียวกันกับที่เฮาอันเอาไปดองใส่ส้มตำค่ะพี่น้อง อ้าว ชา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เนาะค่ะแจ๋วและครอบครัวกับพากันมาอันชมบรรยากาศอีกทะเลหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ทะเลนี่อันหาดนี่เนาะค่ะพี่น้องเขาก็จะเริ่มว่า Blue Rock Island เนาะค่ะพี่น้อง อันที่นี่ก็คือมีสิ่งก่อสร้างเพื่อที่สิเพิ่มความสะดวกสำบายให้อันผู้ที่มาท่องเที่ยวณเมืองนี้เนาะค่ะพี่น้องรวมไปถึงจุดชมวิวต่างๆ และก็จะมีปลาโลมาคู่ค่ะพี่น้องเหมือนที่แจ๋วได้อันโชว์ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ว่าอันลักษณะเพิ่นสิก่อสร้างเป็นอีหยังเนาะค่ะ แล้วรอบๆนี้การก่อสร้างก็ยังดำเนินการอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ายังไม่มีระยะเวลาเนาะค่ะ ว่าจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่เนาะค่ะ รอบๆนี้เด้อค่ะพี่น้องแจวก็เห็นหอย อันหอยแมลงภู่ไหมคะพี่น้อง แต่เป็นหอยแมลงภู่ชนิดตัวดำเนาะค่ะ เสร็จแล้วที่นี่ก็มีอันนั่นน้ำอีกค่ะพี่น้องปูหลายหลายค่ะพี่น้อง เป็นปูชนิดเดียวกันกับที่เฮาเอาใช้ดองใส่ส้มตำแหมค่ะ เป็นปูทะเลแบบนั้นเลยค่ะ เป็นปูดำเนาะค่ะพี่น้อง มีอยู่ประมาณเป็นร้อยเป็นพันตัวคือแบบขึ้นมาหลายมากๆค่ะ แต่การที่เฮาสิลงไปเอานี่ก็คือสิยากลำบากจักหน้อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันเพิ่นเอาโขดหินเอาก้อนหินใหญ่ๆเนาะค่ะ มาวางทับถมกัน เพราะว่าเวลาคนขับเรือผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะคลื่นกระทบฝั่งต่างๆ มันก็สิได้บ่มาเกาะกร่อนอันที่ฝั่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าปูนี่เพิ่นบ่อนุญาตให้เฮาเก็บไปกินแม้ค่ะ รู้สึกว่าสิมีอันสารเคมีต่างๆเนาะค่ะ เกี่ยวกับแบบเวลาที่เพิ่นล่องเรือหรือว่าสารเคมีอีหยังนี่แหละค่ะพี่น้องสิรั่วสิไหลซึมเข้าน้ำทะเลตรงนี้เนาะค่ะ เขาก็สิบ่อนุญาตให้เฮาเก็บอันปูไปเก็บหอยแมลงภู่ไปกินซันเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอ่าเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเนาะค่ะ เพิ่นก็สิบอกเลยเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้เจ้าก็เห็นคนจีนเพิ่นเพิ่นมาเก็บปูได้ค่ะพี่น้อง เก็บปูเก็บหอยเพื่อที่สิเอาไปตกปลาจ้า ส่วนตัวแจวนี่แจวยังบ่เห็นป้ายที่พอลุงเพิ่นบอกเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตามหาป้ายกันเนาะค่ะ เพราะว่าสร้างความมั่นใจให้แจวซันเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าอ่าป้ายนี้ไม่มีเนาะค่ะพี่น้องก็คือว่าเราสามารถเก็บปูไปได้นี่แจวก็อาจสิมาเก็บปูไปเพื่อที่สิไปทำการดองเอาไว้ใส่ส้มตำจ้าพี่น้องจอดรถกว้างขวางมากค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังทำการก่อสร้างค่ะพี่น้องเพื่อว่าที่สิให้เป็นจุดวิวเนาะค่ะแล้วก็จุดพักผ่อนของครอบครัวจ้าพี่น้อง แล้วก็นี่เป็นโครงการที่เขาวางไว้นะคะ ที่เขากำลังจะทำจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเจียวสีซุ่มให้เบิ้งใกล้ๆจ้านี่เนาะค่ะก็คืออ่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ก็กำลังสร้างเพื่อที่จะให้เป็นจุดชมวิว จุดพักผ่อนของครอบครัวและสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่จ้าพี่น้อง แล้วก็นี่จะเป็นอ่าเป็นภาพจำลองที่เพิ่นกำลังเฮ็ดให้เฮาเบิ่งแล้วเพื่อที่สิก่อสร้างแบบนี้จ้าพี่น้องจ้า อันตรงนี้ก็สามารถที่สิพาครอบครัวมาเดินเล่นได้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิทำอันยาวออกไปข้างหน้านู้นค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิว่าคอนกรีตให้เฮาหรอบางคนก็อาจสิพาพี่น้อง พาลูกพาเต้ามาเล่น หรือว่าพาลูกพาเต้ามาตกปลาได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นทะอ่ากิจกรรมสอนให้ลูกได้ตกปลาเป็นกิจกรรมของครอบครัวจ้าพี่น้อง นี่เนาะค่ะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวอ่าที่จะเป็นสัญลักษณ์มีปลาโลมาคู่จ้าพี่น้องจ้าเริ่มสร้างตั้งแต่ช่วงตรงนู้นมาค่ะพี่น้องคะอ่าติดริมทะเลจ้า นี่เนาะค่ะ ต่อไปก็จะยิ่งเจริญขึ้นค่ะพี่น้องคะแต่ว่า Lake Entrance นี่เขาก็เจริญอยู่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันมีทุกสิ่งทุกอย่างคือกันจ้าไม่ว่าจะเป็นอันห้างสรรพสินค้าเป็นที่พักทะเลที่อ่าโรงแรมต่างๆเนาะค่ะร้านอาหารมีคลับมีบาร์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องจ้า นกเพิ่นพากันนอนตากแดดอุ่นค่ะพี่น้อง นอนตากแดดอุ่นริมทะเลเนาะค่ะ Is that okay? Let mommy have a seat, okay? Can you get up first? Can you get up first?
Okay.
Thank you. Let mommy help. Hang on, hang on. Come here. <gasps> Puppy. Here, sit with mommy. Sit with mommy. Mommy get it for you. Yeah. พี่น้องเห็นปูตัวเล็กตัวน้อยบ่ค่ะ อันที่เพิ่นกำลังไต่อยู่ในโขดหินเนาะค่ะพี่น้อง รวมไปถึงหอยคล้ายๆ กับหอยแมลงภู่สีดำค่ะพี่น้อง อันปูนี่ก็คือเป็นคล้ายๆ กับปูดำที่เฮาอันเอาไปดองแล้วก็อันใส่ส้มตำละค่ะพี่น้อง เหมือนปูแบบนั้นเลยค่ะพี่น้องคะ Mommy go down there to get.
Come on. Come on. You have to walk up here. Birdie. Noisy birdie.
มีคนมาตกปลาเด้งค่ะพี่น้อง เพิ่นใช้เหยื่ออันที่เป็นหอยแมลงภู่เนาะค่ะ เพิ่นพากันปีนลงไปตามโขดหินข้างล่างนี่แหละค่ะพี่น้อง ฮัลโหล ใส่หมวกพ่อค่ะ ทำไมอะลูก อ่ะไป นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะลง อ่ะค่ะ ขอบคุณค่ะลูก ถ้าเกิดเราจะลงไปเก็บปูเนาะค่ะพี่น้องก็อาจสิลื่นจักหน้อยเฮาก็อาจสิต้องใส่แบบว่ารองเท้าผ้าใบเนาะค่ะ แล้วก็อันสิมีหอยแมลงภู่แหมค่ะพี่น้อง หอยแมลงภู่ตัวดำเนาะค่ะ เสียบขึ้นมาหลายมากๆค่ะ เกาะกันตามโขดหินจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ถ้าเราจะลงเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนรั้วกำแพงปูนที่แบบใส่แบบหินแล้วแบบหนาแน่นมากๆเนาะค่ะ กันเวลาที่แบบคลื่นซัดกระเทาะสั่งอันคลื่นกระทบฝั่งค่ะพี่น้องค่ะก็อาจสิแบบว่าทำให้ให้ฝั่งกรุกร่อนได้เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็ทำแบบหนาแข็งแรงมากๆค่ะ ช่วยให้แบบว่าน้ำไม่ได้ซัดเข้าฝั่งมากเนาะค่ะ พี่น้องรวมถึงเพิ่นเอาหินมาวางอีกรอบนอกอีกจ้าพี่น้องนี่ก็คือเป็นการป้องกันความปลอดภัยต่างๆค่ะ ว้าว Shark ที่นี่พวกแจ๋วกับพากันเห็นอันปลาฉลามค่ะพี่น้อง มันก็บ่แม่นว่าตัวใหญ่มากค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวเท่าแขนนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะกะกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อ่ารอบๆนี่เพิ่นก็สิเป็นเกาะค่ะพี่น้อง เป็นเกาะแล้วที่นี่ก็คือรอบข้างแล้วก็สิเป็นแบบเป็นทะเลวนลงไปอีกค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นน้ำก็สิไหลลงทะเลเนาะค่ะ อันบรรยากาศตรงนี้ก็คือว่าดีมากๆค่ะพี่น้องค่ะ นอกนั้นก็คือแบบเป็นทะเลอ้อมเลยค่ะพี่น้องจ๋า และนี่ก็จะเป็นถังขยะเฉพาะอ่าเวลาที่เฮาสิทิ้งอันเวลาเฮาตกปลาเนาะค่ะพี่น้องอาจจะมีตะขออาจจะมีเบ็ดอีหยังเนาะค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเส้นลายต่างๆเนาะค่ะ เพิ่นก็สิให้เอามาทิ้งขยะตรงนี้จ้าพี่น้อง แล้วก็นี่ก็จะเป็นลักษณะลายสายเบ็ดจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอ่อปลอดภัยจ้าพี่น้อง นี่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิให้เอ่อเก็บใส่ต่างหากเลยจ้า ค่ะพี่น้องและนี่ก็จะเป็นอ่าป้าย warning เนาะค่ะ ที่เพิ่นบอกว่า toxicology เนาะค่ะ ก็คือว่า the following seafood should not be eaten เนาะค่ะพี่น้องก็คืออันเพิ่นก็สิบอกว่า mussel เนาะค่ะ หอยแมลงภู่ prawn กุ้งจ้ะพี่น้อง crab ปูจ้า อันนี้ก็คือว่าเพื่อสุขภาพของเฮาเนาะค่ะ health นี่ก็คืออันเป็นอันกรมอนามัยค่ะ เพิ่นออกมาเตือนบอกว่าห้ามกินอาหาร สาม ชนิดนี้เนาะค่ะ ที่ได้จากหาดนี่จ้ะพี่น้องจ้านี่แหละค่ะ โอเคพอลุงเพิ่นบอกแจ๋วว่า ห้ามเก็บปูห้ามเก็บหอยเนาะค่ะ ถ้าเกิดเก็บไปแล้วเธอก็อาจจะแพ้ได้ เพราะว่าเอ่อมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับสารเคมีค่ะพี่น้องอ่าสารเคมีอาจจะแบบไหลออกมาจากเรือหาปลาหรือว่าอันรวมไปถึงผู้ที่เพิ่นก่อสร้างต่างๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่สามารถกินได้ยังบ่ปลอดภัยจ้า ตกลงแล้วก็คือว่าปูแจ๋วบ่สามารถเก็บไปดองได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า